ถ้าหนูไม่พูดนะแม่จะรู้ไหมอ่ะหนูเจ็บ
หนูเจ็บค่ะ
หนูเจ็บแล้วทำไมหนูไม่พูด ทำไมหนูไม่พูดถ้าหนูเอาแต่ร้องไห้แม่จะรู้เรื่องไหมว่าหนูเจ็บ หนูแม่จะรู้เรื่องไหมคะ ถ้าหนูไม่พูดกับแม่อะแม่จะรู้เรื่องไหมคะถ้าหนูเอาแต่ร้องไห้อ่ะ
หนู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  หนู
โอเคไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม หนูเป็นอะไร หนูร้องไห้ทำไม
หนูจะ หนูเจ็บ
อ๋อแล้วหนูเจ็บแล้วทำไมหนูไม่พูดกับแม่คะ
แม่ แม่ เสร็จแล้ว
แล้วหนูร้องไห้ทำไมเวลาหนูเจ็บหนูก็ต้องพูดกับแม่ชิ้นไม่ ไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วก็ร้องไห้แม่ไม่รู้เรื่อง
พ่อพ่อ พ่อ
หนูจะทำอีกไหมต่อไปอ่ะ
หนูเจอแล้ว ขอโทษ
ไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม โอเคไหม ไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม แล้วถ้าหนูทำอีกอ่ะ หนูต้องพูดสิหนูมีอะไรหนูต้องพูดกับแม่เข้าใจไหมคะ
แล้วค่ะ
ไม่ทำต้องทำยังไงคะ ต้องทำยังไงคะ
ตอนนี้ หนูไม่ต้องหนูไม่ต้องแล้วค่ะ
ทำดีๆ
แล้วค่ะ แล้วค่ะ
หนูก็นอนสิคะ ฮะให้นอนไม่ใช่เหรอคะ อ้าวลืมตาทำไมคะ ให้นอนไม่ใช่เหรอคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ หนูไม่ต้องดื้อนะรู้ไหม